ชาวต่างชาติคนนี้เขามาเที่ยวเมืองไทยนะฮะ แนะคนจะมาเมืองไทยควรหาข้อมูลก่อน หลังเห็นคนบ่นในติ๊กต็อกว่าเมืองไทยแย่อย่างนั้นอย่างนี้ เช่นของแพง การเดินทางไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวัง กรุงเทพเสียงดัง พูดไม่ดีเกี่ยวกับเมืองไทยต่างๆ นานา ทั้งหมดที่เห็นบ่นกันก็เพราะไม่หาข้อมูลก่อนหรือเปล่า อยากให้เมืองไทยเป็นแบบไหนคุณสามารถเลือกได้เอง เขาบอกว่า ผมเบื่อแล้วนะ เบื่อจริงๆ เบื่อสุดๆ ผมเหนื่อยกับที่พวกคุณอาจจะพูดถึงที่นี่แบบเสียหายๆ ทั้งที่มันสวยงาม เหลือเชื่อ และสุดยอดขนาดนี้ ผมเลื่อน TikTok ของผมไปเรื่อยๆ แล้วก็เห็นแต่คนด่าประเทศนี้ เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะพวกเขาไปเจอเครื่องดื่มแก้วละ500 บาท หรือการเดินทางมันไม่เหมือนที่คิดไว้ หรือบอกว่ากรุงเทพเสียงดังเกินไป หรือไม่ก็พูดถึงโน่นนี่นั่นเกี่ยวกับประเทศไทย โอ้ย ผมเบื่อกับการบ่นของพวกคุณจริงๆ เข้าใจไหม อย่างแรกเลยก็คือ จงขอบคุณเถอะที่คุณได้มีโอกาสเห็นโลก ได้ทำอะไรที่คนส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสได้ทำ อย่างที่สองก็คือทำการบ้านหน่อยสิ มันง่ายนิดเดียวเอง สิ่งที่ทำให้ประเทศไทยมันสวยงามและน่าอยู่ คือมันดึงดูดคนให้กลับมาอีกเรื่อยๆ และหลายคนก็ไม่อยากกลับประเทศตัวเองด้วยซ้ำ ซึ่งจริงๆผมเองก็เป็น ผมมีกำหนดกลับเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน แต่ผมต่อเวลาพักอยู่ต่อ ตอนนี้อยู่มาเกือบ2 เดือนแล้ว ผมรักที่นี่จริงๆ สิ่งที่ทำให้ที่นี่สุดยอดก็คือ คุณสามารถใช้ชีวิตตามที่คุณอยากใช้ เข้าใจไหม ถ้าคุณอยากขึ้นบาร์ rooftop อยากไปสถานที่ยอดฮิต อยากได้บริการหรูหรา 5 ดาว มีบอดี้การ์ด มีคนคอยเสิร์ฟ แน่นอนว่าคุณก็ต้องจ่ายแพงขึ้น แต่ถ้าคุณไปตลาดนัดกลางคืน ไปกินร้านเล็กๆของคนท้องถิ่น คุณก็จะได้กินถูกกว่าเยอะ แต่ถ้าอยากประหยัดสุดๆก็เข้าเซเว่น อาหารราคา 50 บาท ที่อเมริกามีไหม อาหารดีๆมื้อหนึ่งราคา 50 บาท ไม่มีแน่นอน แล้วคุณยังมาบ่นอีกเหรอว่าที่นี่แพง บ้าไปแล้ว บอกเลยว่าบ้าไปแล้ว อีกเรื่องหนึ่ง คุณมาที่กรุงเทพแล้วคุณอยากกินพิซซ่า ให้ตายเถอะ ทำไมถึงคิดแบบนั้น มันก็เหมือนกับที่คุณไปนิวยอร์กแล้วบอกว่าที่นี่เสียงดัง มันฟังดูตลกไหมล่ะ หรือบอกว่าพัทยาเสียงดังเกินไป มีแต่ปาร์ตี้ ก็แน่นอนอยู่แล้วใครๆก็รู้ มีใครบ้างที่ไม่รู้ ผมถึงเลือกมาอยู่จอมเทียนแทนพัทยา เพราะที่นี่เงียบ สงบ ไม่มีปาร์ตี้เสียงดังเหมือนฝั่งโน้น เห็นไหม มันก็แค่เรื่องของการหาข้อมูลและการเลือกที่ที่เหมาะสมกับตัวเอง ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจต้องการ connection และคุณชินกับชีวิตในเมืองใหญ่ คนพลุกพล่าน กรุงเทพก็ใช่สำหรับคุณ ถ้าคุณชอบปาร์ตี้ ชอบเที่ยวกลางคืน ชอบกลับตี 5ไม่แคร์เสียงดัง ภูเก็ตก็คือคำตอบของคุณ แต่ถ้าคุณชอบความสงบ จอมเทียนเหมาะกับคุณ ยังมีเกาะอีกหลายเกาะที่เงียบสงบสำหรับคนที่อยากอยู่ห่างไกลผู้คนเข้าใจไหม นี่คือความสุดยอดของเมืองไทย มันมีทุกอย่าง และคุณเลือกวิถีชีวิตที่เหมาะกับตัวเองได้ แค่หาข้อมูลก่อน เลือกที่ที่ตรงกับจุดประสงค์ที่คุณมา แล้วก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่ มันง่ายนิดเดียวเอง เมืองไทยสะดวกสุดๆ ผมไปกรุงเทพใช้เงินแค่ประมาณ 4 ดอลไปกลับ 8 ดอลนั่งรถตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มไปเที่ยวในเมือง วุ่นวายบ้าง พบปะผู้คนติดต่อ connection แล้วก็กลับมาที่นี่ นั่งชิลริมทะเลเงียบสงบ ใน 1 วันใช้เงินไม่ถึง 300 บาทด้วยซ้ำ ถ้าอยากไปเกาะก็แค่ประมาณ 200 บาท ขึ้นเรือ มีเรือรับส่ง อยากอยู่ค้างคืนก็ได้ มันสุดยอดจริงๆ เพราะฉะนั้นเลิกหาข้ออ้างในการบ่นเถอะ ด้านความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ความคิดเห็นนี้บอกว่า ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ ฉันเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ประเทศไทยเป็นประเทศที่วิเศษมาก ความคิดเห็นต่อไป ตอนนี้ฉันอยู่ที่หาดจอมเทียนพัทยา ฉันมาที่นี่เพราะสุขภาพร่างกาย ในฐานะทหารผ่านศึกที่พิการ และที่นี่สวยงามมาก ฉันมาจากนิวยอร์กซิตี้ แต่ด้วยอายุขนาดนี้ ฉันชอบความเงียบสงบ พื้นที่จอมเทียนก็ดี มีร้านอาหารและกิจกรรมให้ทำทุกอย่าง คุณต้องมีรายได้ที่ดีพอสมควร ถึงจะถูกกว่าก็จริง แต่ก็ต้องเตรียมตัวไว้ ประเทศไทยทำให้ฉันนึกถึงการรวมกันของไมอามี่ นิวยอร์กซิตี้ และลอสแองเจลิสในที่เดียว ความคิดเห็นต่อไป ฉันอยู่ที่หัวหินประเทศไทยมา 10 ปีแล้ว เมืองชายทะเลที่สวยงามและเงียบสงบ ห่างจากกรุงเทพลงมาทางใต้ 3 ชั่วโมง นี่คือความคิดเห็นบางส่วนของฉัน ปัญหาของชาวต่างชาติบางคนคือพยายามเอาแม่แบบตะวันตกมาใช้กับประเทศไทย ทุกอย่างต้องคล้ายบ้านตัวเอง ต้องสะดวกสบาย เป็นระเบียบ และคาดเดาได้ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามแผน และถ้ามีอะไรมากระทบนิดหน่อย ก็จะหัวเสียหรือไม่พอใจทันที อาหารเผ็ดเกินไป อาหารริมถนนไม่มีฝาปิดหรือแช่เย็น ไม่มีใครหยุดให้ตรงทางม้าลาย มีใครพูดภาษาอังกฤษได้ไหม คนขับตุ๊กๆกับแท็กซี่พยายามจะเอาเปรียบฉัน ต้องต่อรองทุกอย่างให้ถึงบาทสุดท้าย ประเทศไทยไม่เหมือนบ้านคุณ มันอาจจะไม่คุ้นเคยและทำให้บางคนรู้สึกแปลกใหม่ มันร้อนและส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยแคร์ มันคือดินแดนแห่งรอยยิ้ม เพราะฉะนั้นลองยิ้มบ้าง แล้วก็เลิกทำหน้าบึ้ง หลังจากที่คุณเข้าใจตรงนี้ลดการป้องกันตัวเองลง ประเทศไทยก็จะเริ่มมีเหตุผลและโอบรับคุณไว้ ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นมิตรและอบอุ่น คนส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธ ดังนั้นการทำความดี การคิดดี และความเชื่อเรื่องกรรม จึงเป็นสิ่งที่หล่อหลอมวัฒนธรรมนี้ อย่างไรก็ตาม ถ้าหลังจากทั้งหมดนี้คุณยังรู้สึกว่ามันยากที่จะใช้ชีวิตที่นี่ และยังคงมองหาประเทศไทยในอุดมคติที่สามารถตอบสนองทุกความต้องการ และความสะดวกสบายของคุณ แล้วก็ยกมือขึ้นอย่างหงุดหงิดกับความไม่สะดวกเล็กๆน้อยๆ งั้นฉันคงต้องบอกตรงนี้เลยว่าที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคุณ ความคิดเห็นต่อไป ฉันอาศัยอยู่ในพื้นที่ท้องถิ่นและก็ชอบมาก แต่การไปอยู่ในย่านท่องเที่ยวไม่เอาเด็ดขาด มันแพงเกินไป ฉันชอบอยู่กับคนท้องถิ่นมากกว่า พวกเขาน่ารักและใจดีมาก ความคิดเห็นต่อไป ฉันแค่อยากได้ความสงบ ร้านกาแฟดีๆ การทำสมาธิ วัด และอื่นๆ เมืองไหนที่ดีที่สุดในประเทศไทย และเจ้าของช่องก็เข้ามาตอบนะฮะ เชียงใหม่ฟังดูดีสำหรับคุณ แต่คุณควรค้นคว้าหาข้อเสียให้ดีเสียก่อน แล้วถ้าไม่ใช่ข้อเสียสำหรับคุณก็ลุยเลย ความคิดเห็นต่อไป ถ้าใครจ่าย 500 บาทกับเครื่องดื่ม นั่นแสดงว่าคุณน่าจะซื้อทั้งขวดแล้ว ฉันเพิ่งกลับมาจากประเทศไทย มันถูกกว่าสหรัฐเยอะเลย คุณไม่สามารถมาที่นี่แบบถังแตกและคาดหวังว่าจะสนุกได้ เพียงเพราะอัตราแลกเปลี่ยนที่ต่ำกว่า ความคิดเห็นต่อไป พวกเขาใช้ชีวิตแบบนักท่องเที่ยว คุณต้องใช้ชีวิตแบบคนท้องถิ่น ความคิดเห็นต่อไป ประเทศไทยสวยงามมาก แค่ท่องเที่ยวเหมือนคนท้องถิ่น ฉันเริ่มสนุกกับการอยู่กรุงเทพมากขึ้น ตอนที่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างประเทศ ความคิดเห็นต่อไป ฉันกำลังรอหนังสือเดินทางของฉันอยู่ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในรายการที่ฉันอยากไปอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อไป เป็นเรื่องง่ายที่ผู้คนจะเข้าใจเมื่อขึ้นเครื่องบินและมาดูด้วยตัวเอง คนส่วนใหญ่ที่พูดไม่เคยออกไปจากบ้านเกิด ความคิดเห็นต่อไป ฉันอยู่ที่ไทยมา2 สัปดาห์แล้วไม่อยากกลับบ้านเลย ทุกอย่างที่คุณพูดมาถูกต้องทั้งหมด ความคิดเห็นต่อไป ฉันอยู่ประเทศไทยมา 30 วันแล้ว แล้วก็เกลียดการต้องจากไป ความคิดเห็นต่อไป ฉันได้ยินมาเยอะเกี่ยวกับประเทศไทย มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น เอาล่ะนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติ เกี่ยวกับเรื่องบ่นๆในประเทศไทยนะฮะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การแปลภาษาเป็นการใช้โปรแกรมแปลภาษา อาจจะมีบางส่วนที่แปลผิดพลาด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ